ได้ยินเสียงทำหน้างอยังไม่พอ หายใจหนักด้วยนะ ใครไปซ้อมหายใจหนักหายใจเบามั่ง อยู่บ้านยกมือขึ้น คนที่ไปซ้อม ระบบหายใจอานาปานสติ จะมีผลกับการนั่งสมาธิได้นาน สอง เวลาเราตกใจ เราจะคุมจิตอยู่ สาม สำคัญมาก กายทิพย์ กายละเอียดจะไม่แตก เคยได้ยินกายทิพย์กับกายละเอียดแตกไหม เคยไหมครับ เคยไหม คนที่นั่งฌานเรียนฌาน และคนที่ขึ้นฌาน พวกนี้จะรู้เรื่องกายทิพย์ กายทิพย์นี้จะเป็นเกาะ ที่อยู่รอบตัวเรา คนที่นั่งสมาธิ และฝึกการเพ่ง จะมีกายทิพย์ รอบรอบตัวเรา ป้องกัน เป็นเกราะป้องกัน คนที่นั่งสมาธิอย่างเดียว ปฏิบัติธรรม พิจารณาร่างกายสังขาร การเกิดแก่เจ็บตาย นะ จะมีอะไรครับ จะมีกายทิพย์ และจะมีผู้มาดูแล เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูแล ทำติดต่อกันสามวันแล้ว จะมีผู้มาดูแลเรา เพราะฉะนั้นนี่ เสียงดัง ใครที่นั่งสมาธิพอเงียบๆ พอมีเสียงดังติ๊กหนึ่งนี่แล้วตกใจ มีไหมครับ มีไหม
มีค่ะ
นั่นแหละ ถ้าเกิดนั่งติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันแล้ว กายทิพย์ กายทิพย์ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ ไม่แข็ง ความแข็งแรงเกาะตรงนี้ยังไม่แกร่ง มันทำให้แตกง่าย พอแตกแล้วกายทิพย์แตกนั่งสมาธิจะนั่งไม่ได้เลย นั่งยังไงก็นั่งไม่ได้ เข้าสมาธิเข้ายังไงก็ ก็ไม่ได้ บางคนเป็นปี บางคนเป็นสองปีกว่าจะเข้าสมาธิได้ บางคนเกิดความกลัวไปเลย ไม่กล้านั่ง เพราะฉะนั้นนะเสียงดังตรงนี้นะ คนที่ยังไม่เก่งหรือฝึก ฝึก หรือเพิ่งมาฝึก หรือเพิ่งมารู้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องกายทิพย์ อาจารย์กลัว กลัวลูกศิษย์ตกใจ พอลูกศิษย์ตกใจแล้ว พอลืมตาปุ๊บขึ้นมาทันที แล้วก็จะเข้าสมาธิได้ยาก แต่อยู่ที่ศาลาแห่งนี้จะเข้าสมาธิง่าย เพราะอะไร อาจารย์ช่วย ช่วยพวกเรา เข้าสมาธิได้ง่าย เพราะฉะนั้นนี่จึงจึงมี ข้อระมัดระวังเรื่องการใช้เสียง เสียงดังโทรศัพท์พวกนี้ แต่ก็ทำไปบ่อยๆ เก่งแล้วก็เสียงโทรศัพท์ก็จะไม่มีผล วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่ยี่สิบเอ็ด
พฤษภา
นะ ภาษาไทยก่อนนั้นเขาเรียกว่า เขาเรียกวันที่อะไรนะ นะ ยี่สิบหนึ่ง ใช่ไหม ก่อนนั้นเขาเรียกยี่สิบหนึ่งใช่ไหม ถูกไหม ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภา
พฤษภาคม
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เก้า
เก้า ย้อนหลังไปหนึ่งวันนั้นเป็นวันอะไรครับ
วิสาขบูชา
วิสาขบูชา เป็นวันมีความสำคัญไหม
สำคัญค่ะ
เป็นวันอะไร
ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
ของพระพุทธเจ้า
ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็เป็นวันเกิด ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันเกิดและวันอะไรอีก
วัน วันตรัสรู้
วันที่ วันที่ปรารถนาขอความสำเร็จ ท่านทำสำเร็จ เวลาขอแล้วสำเร็จ ปรารถนาขอความสำเร็จ เมื่อสำเร็จแล้วเข้าสู่อะไรครับ
ปรินิพพาน
ปรินิพพาน ใครสามารถบรรยาย คำว่านิพพานได้ วันนี้ อาจารย์มีชุดไทยจะให้แต่งตัวเป็นนางฟ้า นิพพานแปลว่าอะไร
ว่าง
ถ้าเป็นผู้ชายตอบได้ วันนี้ไม่ได้เตรียมชุดเทวดามาจะให้คนไปซื้อทันที นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ได้เป็นนางฟ้ากับเทวดา รู้ไหมว่าเทวดานั้นและนางฟ้านั้นเป็นผู้ที่มีผิวพรรณผ่องใส มีใบหน้างดงามที่สุด ไม่มีใครผู้ใดนั้นสามารถเปรียบเทียบได้ แสดงว่างามพิลึกพิลือ
งามปะล่ำปะเหลือ
งามนัก งามปะล่ำปะเหลือ งามแต่แต่
งามเป็นตาหน่าย
ถ้าเป็นคนลาวเขาเรียกว่าโอ้ย งามหลาย งามแท้ๆงามหลาย ถ้าเป็นคนไทยก็โอ้ยงามปานเทพเทวดา ถึงเป็นคนอ้วนก็จะหาเสื้อผ้ามาให้ใส่ เอาไม่มีใครตอบได้ เอา นิพพานแปลว่า ความ สงบสุข ความสงบสุข แสดงว่ามีความสงบและมีความสุข ทีนี้ตีความหมายคำว่าสงบสุขได้ไหม ความสุขมันก็บอกอยู่แล้วคือความสุข แต่ความสงบสิ ความสงบแสดงว่ามันไม่มีอะไรเข้ามาเจือปน มันบริสุทธิ์ มันไม่มีเรื่องทุกข์เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีเรื่องสุขเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีเรื่องกังวลเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้ เราเข้าใจไหม ดีใจก็ไม่มา เสียใจก็ไม่มา กังวลก็ไม่มา เข้ามาเกี่ยวข้อง คือมันสุด มันสงบ สงบตรงนี้เขาเรียกว่าบริ
บริสุทธิ์
สุทธิ์ ถ้าเป็นภาษาธรรมของพระเขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ
กิเลส
ไม่มีห่วง ห่วงนี้เกิดจากอะไรครับ เป็นห่วงเป็นใยคิดถึง ถูกไหม ลาหุนแปลว่า
ห่วงค่ะ
ห่วง แล้วมันผูกมัดที่ไหนครับ ผูกมัดที่
ใจ
ใจ ถ้าใจยังห่วง ยังคิดถึง ยังกังวล จิตจะบริสุทธิ์ไหม
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่บริสุทธิ์ และจะเข้าสมาธิได้ไหม
ไม่ได้
และจะปฏิบัติสำเร็จไหม
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นน่ะ คำว่าสงบของพระพุทธเจ้านั้นก็คือว่า กังวลไม่มี ดีใจไม่มี เสียใจไม่มี ไม่เป็นไรนั่งเลย มีตรงไหนก็นั่งเถอะ นั่งด้วยกันลูกศิษย์นั่งด้วยกัน นะ อ่า นั่งด้วยกัน เออ แบ่งกันนั่ง นะ เบียดเบียดกันก็ไม่เป็นไร แต่อย่าถีบกัน นะ รักกัน ไม่โกรธ ไม่เกลียด นะ ไม่โมโห นะ มาที่วัดก็อาบน้ำด้วย อย่าเอาจักกะแล้มาด้วย นั่นแหละ อยู่ด้วยกันใกล้ๆกัน นะ อืม ที่ตรงนี้ในศาลาแห่งนี้ อาจารย์ทำขึ้นมาเพื่อให้ลูกศิษย์ทุกคน เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยขอใครแม้แต่บาทเดียว ที่นี่ เนี่ยทำที่นี่ ไม่มีการแผ่ แผ่บุญ แผ่บุญ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าไปเลยก็ ไปขอเงินจากคนอื่น ที่นี่ไม่ขอ และอย่าหวังเลยว่าอย่าได้ จะได้ยินจากปากอาจารย์ว่าขอเงินใคร ไม่มี น่าจะยี่สิบกว่าปีมาแล้ว น่าจะเลอะสามสิบกว่าปีมาแล้ว ถ้าจะมีการทำบุญ อาจารย์ก็จะมีการบอก ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเงินกฐิน เงินผ้าป่าที่อาจารย์ทำแล้วก็สร้าง เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะรื้อกุฏิสองข้างนี้ออก สองข้างด้านหลัง แล้วก็จะปักเสาไฟ อีกสี่เสา หม้อแปลงไฟทำเสร็จแล้ว เกือบแปดแสนบาท เจ็ดแสนกว่าบาท เกือบแปดแสน ทำไปเรื่อยๆ แท้ที่จริงศาลาแห่งนี้ไม่คิดจะสร้างวัดตรงนี้ไม่คิดสร้างด้วยซ้ำไป ก่อนนั้นยังอยู่ที่ภาคเหนือ อยู่ที่เชียงแสน สร้างวัดอยู่ที่นู่น เวลาไปนอนก็ไปนอนที่วัดผาเงา พระธาตุผาเงา ออกจากพระธาตุผาเงาก็ขับรถมามาสร้างวัด อยู่เชียงแสน เดี๋ยวนี้ก็มอบวัดนั้นให้กับพระ พระพรชัย เป็นคนดูแล ก็ไม่ค่อยได้ไปนานแล้ว มีลูกศิษย์ นะที่ช่วยเหลือเยอะที่สุดอยู่ที่แม่สาย ลูกศิษย์ที่แม่สายเยอะมาก แม่สายเชียงราย เชียงของ เชียงแสน ก็ส่วนใหญ่แล้วสำเร็จมา จากลูกศิษย์ทางแม่สาย เพราะเขาค้าขายแล้วก็ ก็มีทรัพย์เยอะ สร้างวัดจนสำเร็จอยู่ที่นู่น เชียงรายลูกศิษย์ก็เยอะ แต่กำลังทรัพย์มีน้อย กำลังทรัพย์ ที่เอาไปสร้างวัดอยู่ที่ เชียงแสนเชียงของนู่นก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกศิษย์ที่แม่สายกันหมด ที่ศาลาแห่งนี้ไม่มีความตั้งใจว่าจะสร้างและทำเลย มันเหนื่อย อยากหยุด พอมาอยู่ที่นี่เห็นพระเจ้าอาวาสแกก็ ก็ ก็อยู่ที่ป่าช้านี่แหละ อยู่องค์เดียว มีชาวบ้านที่นี่ก็มาให้ เป็นโยมอุปถากสองคนมั่งสามคนมั่ง น้ำก็ท่วมฝนตก ก็เลยมาเดินดูหลายครั้ง เดินดูหลายครั้ง ก็ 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 ก็มากราบก็กลับไปแค่นั้นแหละ บางทีก็มีอาหารมาถวาย เจ้าอาวาสนี่แหละ ก็มีช่วงหนึ่งเข้าพรรษา อาจารย์ไม่ได้เข้ากรรม ก็นั่งสมาธิ ก็ซื้อ โลงศพมาก็ เอา ตีข้างล่างออก เอาไม้ไผ่มา มาตี ให้มันมีอากาศ พัดลมมาเป่ามั่ง บางทีก็ไม่มีพัดลมก็นอน บางคนนอนโลงศพไม่เป็น ไปนอน ไม่เปิดด้านล่าง นอนได้แค่วันสองวัน มันจะเป็นแผลกดทับช้ำ เนื้อเราก็ จะเป็นแผล เหมือนกับคนป่วยที่นอนโรงพยาบาลเป็นแผลกดทับ เพราะฉะนั้นคนที่นอนโลงศพเป็น ข้างล่าง เขาจะเอาไม้ไผ่ เป็นลำมาตี หรือไม่งั้นก็เอาไม้ละแนง นะ ไม่ให้มันมีเสี้ยนหนามมาตี นอนให้อากาศมันเข้า ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เนื้อ ช้ำเป็นแผลหมด อาจารย์ก็มานอน นอน นอนเข้ากรรม กินน้ำ กินนม ไม่กินอาหาร ไม่กินผลไม้ ได้อาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ มีพระรูปหนึ่งมายิ้มเข้ามาหา ยิ้มเข้ามาหา ยิ้มเข้ามาหา มาหาตลอดเลย ตอนแรกนึกว่าพระองค์นี้ตายไปแล้ว มาขอส่วนบุญก็นั่งสมาธิแผ่เมตตา ขอส่วนบุญก็แบ่งไปให้ตลอด แบ่งให้ตลอด แบ่งตลอด อาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว สามอาทิตย์แล้วก็ยังมาอยู่ พอเข้าสมาธิแป๊บเดียวอาจารย์จะเข้าสมาธิได้เร็ว ไม่เกิน ไม่เกิน สองสามนาทีเข้า มาละ พระองค์นี้ มายิ้มเดินวนเวียนอยู่นี่ เดินนั่งเดิน เพราะใจของอาจารย์จะเข้ากรรม ตั้งใจมาเข้ากรรม กำหนดจิตถาม กำหนดอะไรถาม ถามก็ไม่ ไม่ตอบ ไม่คุย ยิ้มอยู่นะ จนมีวันหนึ่ง ทางวัดโพเขาจะทุบเบ้า ทุบเบ้า นะ เบ้า หลวงพ่อพิบูล แล้วก็เอาสรีระร่างกายมา นะ กระดูกเอาอะไรมา ชาปนกิจ แล้วก็เอาที่เหลือก็เอาไปไว้วัด วัดเก่าท่าน เบ้าตรงนั้นมันอยู่ข้างๆกับกุฏิท่านเจ้าคุณอุดร ท่านเจ้าคุณอุดรก็มรณภาพไปแล้ว ไปแล้ว อาจารย์ก็สนิทกัน สมัยก่อนก็หลบบางทีหลบลูกศิษย์หนีไปนอนกับท่านเจ้าคุณอุดร ท่านก็ตัวใหญ่ นอนอยู่นั่นแหละ เปิดห้องแอร์นอน แต่ว่าแกเลี้ยงหมาเยอะ บางทีก็หนีไปนอนกับท่านเจ้าคุณใหญ่ ท่านคุณธรรมเจดีย์ วัดโพแล้ว ย้อนกลับมาเขาจะทุบทุบเบ้าทำบุญ หลวงพ่อทำบุญ ก็ไม่รู้ ก็ไม่ได้สนใจ ก็นึกว่าเป็นพระธรรมดา ไม่มีอะไร ไปเห็นรูป เป็นรูป หลวงพ่อพิบูล องค์นี้ หลวงพ่อพิบูล อาจารย์ไม่รู้จักหลวงพ่อพิบูลย์สมัยก่อน ทีนี้ก็ไปถาม ท่านก็เล่าให้ฟัง มีประวัติเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่นู้นสมัยจอมพลสฤษดิ์ เล่าให้ฟัง แล้วก็ จอมพลสฤษดิ์นี่ก็ จับมา จับหลวงพ่อพิบูลย์นี่มา มาไว้วัดโพ คนไปหาเยอะ หาว่าพระองค์นี้เป็นคอมมิวนิสต์ จับถ่วงน้ำ มันมีสระน้ำ มีบ่อน้ำ วัดโพ ใครไปเดี๋ยวนี้ก็เจอ เอาก้อนหินมัด มัด ถ่วงลงน้ำ เจ็ดวัน แต่เจ็ดวันนี้อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตลอดหรือเปล่า หรือเอาขึ้นเอาลงเจ็ดวัน อาจารย์ก็ไม่ทราบ ก็ได้ยินจากปาก พระ ท่านเจ้าคุณนั่นแหละเล่าให้ฟัง เอาขึ้นมาตามองไม่มัวข้างหนึ่ง หูดับไปมองหูไม่ค่อยได้ยิน ไม่ค่อยได้ยิน อันนั้นท่านเล่าให้ฟังอาจารย์ก็จำ มาเล่าให้พวกเราฟัง พอ พอเสร็จแล้วท่านไม่ตาย สืบสวนไปสืบสวนมาท่านก็ ตอนนั้นมัน ยุคนั้นมันสงครามนี่ใช่ไหม จอมพลสฤษดิ์ เป็น เป็นกึ่งประชาธิปไตยเนาะ ปรากฏว่าคนที่จับ ท่านมา มีเรื่องมีราวต้องตายโหงมั่ง โดนเขาฆ่าตายเจ็บป่วยตาย ตายหมดเลย ผู้ที่ออกคำสั่ง จอมพลสฤษดิ์นั้น ก็อยู่ห้าแยก ตลาด มีตลาด มีลูกชาย ลูกชายก็เกเร เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะ ใครเป็นคนเก่าคนแก่อาจารย์ก็จำไม่ได้ ตลาด เออ ตลาดพญาอุดร ใครตอบเมื่อกี้นี่ เออ ตลาดพญาอุดร ลูกเกเรมาก ช่วงนั้นลูกเกเรมาก ไม่รู้จะทำยังไง จอมพลสฤษดิ์ ถ้าใครอยู่รู้เลย จับลูกขึ้นมาอ้าปากเอาปืนยิง ปากทะลุเลย อันนี้เรื่องจริงนะ ใช่ไหม ใช่ไหมท่านรองผู้การ ถูกไหม เออ หลวงพ่อพิบูลเนี่ย พออาจารย์ไปรู้เรื่องตรงนี้เสร็จปุ๊บกลับมานั่ง แกก็เดินมาหาบอก สร้างวัดเสร็จ จะอยู่ด้วย พอไปรู้ประวัติโอ้พระองค์นี้เก่ง นะจระเข้ก็เอาอยู่จับจระเข้อยู่ นะใช้หอกของแก เป็นไม้กันเท้าจับ จระเข้ได้จนจระเข้นี่เชื่องเลย พอมารู้ประวัติโอ้เก่งเก่งมาก เก่งจริงๆ โอ้ ประวัติ พอไปดูประวัติพอไปดูคนควักพระองค์นี้เก่งมาก ระเบิดลงมาแถววัดโพนี่ เป็นลูกเป็นลูก ออกข้างหมดไม่มีระเบิดลงมาไม่มีระเบิดไม่มี เพราะแกอยู่วัดโพ นั่นนะอาจารย์ก็ไปถาม มารู้มารู้ทีหลัง ว่าว่า ว่าเก่งอยู่ได้สุดท้ายนะนะ ก็เลยได้สร้างตัวนี้ขึ้นมา พอจะเริ่มสร้างเสร็จปุ๊บลูกศิษย์ ประเทศลาว เชียงใหม่เชียงรายเชียงแสนน่านพะเยาแห่กันมาหมด ศาลาไม่มีที่นั่ง แต่ว่าคนอุดรแถวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมี เพราะอาจารย์ไม่ค่อยได้อยู่ที่อุดร มันไปดังอยู่ทางภาคเหนืออยู่ประเทศลาว เพราะฉะนั้น อาจารย์จะพูดทางเหนือได้ เหนือได้ สำเนียงได้มั่งไม่ได้มั่งบางทีก็ลืมแต่ถ้าเกิดแต่ก่อนเนี่ยอยู่ทางด้านโน้นโอ้ย พูดลำแต่แต่เลยนะ สำเนียงเหมือนชัดเหมือนกับคนเหนือเลย เราเวียงจันทน์เราหลวงพระบางเนี่ยพูดออกว่า มันชนกัน ข้ามไปนู้นก็เจอหลวงพระบาง นั่งรถไปประมาณสิบยี่สิบกิโลก็เจอหลวงพระบาง นะขึ้นเรือไป อาจารย์จะพูดลาวชัดอาจารย์ก็อยู่ลาวเยอะ นะ ลูกศิษย์ ทางภาคเหนือ กับลาวสมัยก่อนนู้นย้อนไปก็คงจะไปยี่สิบสามสิบปีที่ผ่านมานั้น เขาไม่ได้เรียกอาจารย์ออส ที่อาจารย์พูด แต่คนลาวหลายคนที่ คนเก่าๆที่มาเจออาจารย์ไหม เขาก็ยังเรียกเหมือนเดิม เขาเรียกอาจารย์เทวดา ทำไมถึงเรียกเทวดา อันนี้คือเวลาอาจารย์นั่งสมาธิแล้วมัน มันค่อนข้างแม่น ค่อนข้างแม่น ถามว่าอาจารย์เก่งมีคาถาอาคมไม่ใช่ มันค่อนข้างพูดแล้วมันถูก ถูกเยอะ นะคนเราก็เรียกเทวดา ส่วนใหญ่แล้วเรียกเทวดา เทวดาน้อย เพราะอะไรมันจอยแต่ก่อน เดี๋ยวนี้อ้วน ผอม เดี๋ยวนี้อ้วน อ้วนเหมือนกับพวกเราบางคนนั่นแหละ <laughs> อ้วนแล้วยังไม่พอหัวล้านอีกต่างหาก อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ย ไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้าง ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ พอ